ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นะคะ เริ่มกันที่นิเคอีบาย เจให้เด่นที่ หนึ่ง และ สอง ฟันที่ สอง ค่ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แนวทางหุ้นจีนบ่ายเจ๊ให้เด่นที่ หนึ่ง และ ศูนย์ ฟันที่ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งบ่ายเจ๊ให้เด่นที่ สี่ และ ห้า ฟันที่ สี่ ค่ะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสาม สี่หก สี่เจ็ด สี่สาม ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ